ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นกล้วยสายพันธุ์ที่ผมเองก็เพิ่งเคยได้ยินชื่อครับ น้ำว้าไอศครีมด่าง นะครับ ไม่ทราบว่าท่านผู้ที่นิยมชมชอบการปลูกกล้วยเคยรู้จัก แล้วก็เคยมีสะสมมาบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ซึ่งในชื่อครับมาแนะนำให้ดูว่าหน้าตาแบบนี้นะครับ น้ำว้าไอศครีมด่างครับครับ ว่าต้องซื้อที่คนเฝ้านะ ต้องจ้างรอพอ เมื่อกี้ทางคุณโสภาให้เทคนิคมาว่า ดินร้อนก็อาจจะส่งผลต่อการเติบโตของกล้วยด้วย
กล้วย ค่ะมันจะใบมันจะไหม้
ฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องมีพืชคลุมดินสักหน่อยหนึ่งนะครับ
มีใช่
พวกหญ้าต่างๆนะครับ
อันนี้ทำได้ก็แค่ตัดไม่ต้องถาก
ไม่ต้องถางให้หมดนะเพราะว่าดินจะร้อนมันช่วยแบ่งเบาไอ้แสงรังสีจาก
ไม่ต้องถาก ค่ะ ค่ะ
ดวงอาทิตย์ได้นะครับ
นี่คาเวนดิชด่างอันนี้ไว้ไอศครีมด่าง
คาเวนดิชด่างนะครับว้า
เนี่ยไอศครีมต้นที่แยกไปอะค่ะอันนี้ต้นแม่มัน
อ๋อ ไอศครีมด่าง
ค่ะอันนี้โดนขโมยไปหน่อหนึ่งลายอย่างสวยเลย ต้องมาใส่ทางนี้ค่ะใบมัน ใบสวยหนาดีมาก อันนี้กำลังจะออกลูกแล้วค่ะ มาอีกใบเดียวก็ออกลูกแล้ว
ในเชิงของการปรับปรุงพื้นที่นี่ พอเราปลูกกล้วยเยอะๆแล้วเนี่ย พื้นที่ดิน มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นไหมครับ จากการที่เราสังเกต
สมบูรณ์มากขึ้นค่ะเราก็ปลูกไม้ผลอย่างอื่นได้ด้วยถ้าเกิดจะปลูกไม้ผลก็ต้องปลูกกล้วยก่อน
อ๋อควรจะต้องปลูกกล้วยก่อนเพื่อให้ดินอุ้มน้ำก็ถึงจะมีพืช
ใช่ค่ะระยะ ใช่ค่ะ เพราะว่ากล้วยจะเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับต้นไม้ต้นอื่นนะคะ
ครับ
ที่นี่มันเป็นดินทรายแล้วเป็นดินทรายที่แบบฝนตกมาแล้วก็ไหล พอมาทำเกษตรผสมผสานมันก็ดินมันก็อยู่เพราะว่าเราปล่อยให้หญ้ามันขึ้น เราก็ทำได้แค่ตัดออกแล้วก็ให้รากมันยังอยู่ เพราะว่ารากนี่มันก็คือวัชพืชแต่ว่ามันก็กินไม่เกิน5 เซน10 เซนแค่นั้นรากหญ้าส่วนกล้วยมันจะลงลึกกว่านั้นแล้วก็ต้นไม้ใหญ่มันก็ลงลึกกว่านั้นแต่ถ้าเกิดเราทำเป็นอ้อยเป็นมันดินก็จะแห้งแล้วก็เสื่อม
ลึกกว่า
แต่ถ้าแบบนี้คือถ้าจะเริ่มต้นก็คือปลูกกล้วยเลยค่ะระยะ4 คูณ 4 เมตรเสร็จปุ๊บเราอยากปลูกอะไรปลูกมะม่วงปลูกฝรั่งปลูกอะไรก็สลับสับกันไปเหมือนฝั่งโน้นนะคะทำได้แล้วก็คือเป็นมะเม่ามะม่วง
อันนี้คือเกษตรผสมผสาน
เป็น ใช่ค่ะแต่ว่าทางนี้ก็คือหนูเก็บไว้ปลูกกล้วยอย่างเดียวเพราะว่าถ้าเกิดต้นไม้มันโตมันก็ปลูกกล้วยไม่ได้แล้ว
ฝั่งนู้นนะครับ กล้วยอย่างเดียว ครับ
ค่ะ อันนี้ก็จะกล้วยน้ำว้าด่าง ตรงนี้ถ้ามองออกก็จะรู้ว่าต้นไหนด่างไม่ด่างแล้วก็อันนี้จะต่างประเทศค่ะ
น้ำว้าด่างนะครับ
กล้วยต่างประเทศอันนี้ก็กล้วยต่างประเทศ
มีชื่อไหมตัวนี้ผมสนใจมากคือใบก็ซ้อกันดีด้วยกัน
อันนี้เป็นกล้วยนิ้วจระเข้ด่าง
ศิลปะมากเลย นิ้วจระเข้ด่างครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ยนิ้วจระเข้แดง
อ๋อ
สีแดง
นิ้วจระเข้แดงนะ
แดงค่ะ
เห็นหลังใบแดงๆนะครับ
เขาจะโชว์ท้องค่ะกล้วยพวกนี้
นี่ อ๋อเหรอฮะ
โชว์ท้องไป
อ๋อดูตรงนี้นะนี่คือราคาใช่ไหมฮะ ราคาเท่าไหร่ครับต้นนี้ครับ
ต้นนี้รับมา15,000
รับมา15,000นะครับ
ค่ะ
ถ้าปลูกนานๆก็จะสูงแตกหน่อได้เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะอันนี้จะจัดอยู่ในตระกูลกล้วยเล็บมือนาง
เล็บมืออ๋อพวกเล็บมือนางบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะเล็บมือนางบ้านเรามันจะแยกออกได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล้วยมาฮอย
นี่มาจากต่างประเทศ มาฮอย
มาฮอยนี้ก็จะมี
กล้วยมาฮอยครับ
1 ถึง 8เครือในต้นเดียว
ครับ
จะเป็นต้นนี้ อันนั้นก็จะเป็นกล้วยหัวเมาแดง ส่วนต้นนั้นเป็นหัวเมาเขียว มีคนถามหนูว่าทำไมหนูไม่ติดป้ายชื่อ อาจารย์สงสัยไหมคะ
คนจะรู้ราคาขโมยเรา
แรกแรก แรกๆมันก็เหมือน
อันนี้ผมเดานะ
แรกๆตอนที่มันยังไม่หายนะ ก็ยังไม่ได้รู้หรอกว่าทำไมถึงไม่ติดป้ายแต่มีความรู้สึกว่าไม่อยากติดป้าย อย่างเราไปดูพิพิธภัณฑ์ต้นไม้เขาจะติดอันไม้อันนี้ชื่ออันนี้อันนี้แต่ของหนูหนูบอกว่าหนูไม่ติดแต่ตอนนี้หนูรู้แล้ว ตอนมารู้ตอนเนี้ยค่ะตอนราคากล้วยมันพุ่ง
ถ้าติดปั๊บเขารู้ราคาเขาก็จะเลือกต้นเลยว่าอันนี้ราคาสูงนะ
เขาก็จะรู้ ใช่อันนี้สูงอันนี้ถูกมาถึงก็พุ่งเป้าได้เลยไงแต่ถ้าอย่างนี้มันก็เป็นการพราง
มาแล้วคุ้มเลยในต้นเดียว คละกันไป
มันก็เป็นการพรางโจรก็
ถ้าคนไม่รู้จริงเนี่ยหยิบไม่ถูกอยู่แล้ว
ไม่ก็หยิบไม่ถูกก็คุณก็ไม่รู้ว่ากล้วยอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์จะแยกออกไหมนะคะมันก็เหมือนกล้วยนาค
<laughs> ครับ ผมว่าน้ำว้าเนี่ยนะ
มันก็เหมือนกล้วยนาคเหมือนกล้วยน้ำว้า
ครับ
แต่ถ้าเป็นหนูหนูก็จะบอกได้ทุกต้นว่าต้นไหนสายพันธุ์ไหน อย่างนี้ก็คือผาเขียวต้นนั้นนะผาแดง อันนี้หอมแคะ
อ๋อนี่หอมแคระ
ค่ะหอมแคะ
ต้นแปลกอยู่นะ
ก็สูงประมาณนี้นี่
แคระนะ
หอมแคะนี่คือ เราจะรู้ได้ไงว่ามันออกลูกใบมันจะเริ่มไปทางเดียวกัน
อืม
แยกกันอย่างนี้แต่ปกติกล้วยมันก็จะวนรอบต้นใช่ไหมคะเวลาออกใบแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันออกทรงใบพัดแสดงว่ามันกำลังจะออกลูก
อ๋อ
ส่วนกล้วยธรรมดากล้วยน้ำว้าสังเกตใบสุดท้ายค่ะมันจะสั้นกว่าทุกใบที่ออกมาประมาณแขนหนึ่งอาจารย์ดูค่ะ
อืม
อันนี้คือรู้ได้เลยว่าใบจะมา
ครับ
เอ้ยไอ้ลูกจะออกลูกจะมานี่
ลูกจะมาอืม อืม
อย่างต้นเนี้ยค่ะ หนูก็รู้ว่ามันจะออกลูกนี่ไงใบมันสุดท้ายมันจะเป็นแบบนี้
ครับ
แล้วมันก็จะออกปีเลยค่ะอันนี้คือมีปีแล้ว อันนี้วิธีการสังเกตกล้วยส่วนต้นนั้นยังค่ะ แต่ก็ต้องดูใบที่จะออกมาถ้าใบที่จะออกมามันสั้นเหมือนต้นนี้ก็แสดงว่าเดี๋ยวก็มีลูก
อืม
ดูใบเอาเพราะว่าหนูก็ขี้เกียจอ่านหนังสือด้วยขี้เกียจจดด้วยสังเกตดูใบเอา
memory
memory ในหัวอย่างเดียว
<laughs> อย่างเดียวเลยนะ
ทำข้อสอบไม่เคยอ่านหนังสือค่ะ
<laughs> นี่ดีครับนี่ learning by doing
อาจารย์ที่โรงเรียนรู้ดีค่ะ
learning by doing ครับจำแล้วจำยั่งยืนนะจำแม่นด้วยฮะ
จำอย่างเดียวค่ะ
ยั่งยืนเลย
ไม่ต้องจดไม่ต้องอะไรค่ะ นี่ก็ อันนี้มะลิอ่องด่างแต่ว่าด่างไม่ค่อยสวยแต่ใบสุดท้ายมาสวยอยู่
อืม
อันนี้คือปีมาแล้วค่ะ ออกปีแล้ว สังเกตดูเอา แต่มันก็จะมี กล้วยที่มันเหมือนกันอย่างต้นเนี้ยคือกล้วยเทพนมด่าง แต่ว่าด่างน้อย เนี่ย ซื้อมาลุ้นเอาซื้อมาลุ้นหน่อ มันก็จะเหมือนน้ำว้าค่ะอาจารย์
นั่นเลยนะฮะ
นี่
ผมไปขโมยผมก็ทำว้าแหละ
มันก็จะเหมือนน้ำว้า
อืม
กล้วยบางสายพันธุ์นี่จะแยกสายพันธุ์ได้ ตอนที่มันออกลูก
ครับ
นี่จึงเป็นที่มาของคนที่จะซื้อกล้วยนี่ ต้องดูเครดิตคนขายเป็นอันดับแรก เพราะว่าถ้าคุณ ไม่ดูเครดิตคนขายนี่ คุณปลูกกล้วย1 ปีค่ะ คุณถึงจะรู้ว่าสายพันธุ์อะไร เพราะว่าเรารอดูลูกเราถึงจะรู้ว่ามันคือกล้วยอะไรไงแต่ถ้าต้นนี้มันก็เหมือนกันค่ะ
ว่า
สามต้นนี้ก็คืออันนั้นเทพนมธรรมดาอันนี้เทพนมด่างส่วนอันนี้มะลิอ่อง
หมายความว่าถ้าไม่ดูเครดิตผู้ขาย
ใช่สายพันธุ์ไม่ชัวร์
ซื้อไปแล้วไปปลูกแล้วพอโตขึ้นมาอ้าวคนละพันกันนะตังก็จ่ายไปแล้วใช่ไหมฮะอืม
ใช่ หนูก็เคยโดนเหมือนกัน
อ๋อเลยครับ
หนูเคยโดนมาก่อนหนูถึงรู้หนูซื้อกล้วยไอ้หัวเมาต้นแรก5,000
อืม
พอมาปลูกเป็นกล้วยตานีเพราะว่าต้นมันเหมือนกัน
อืม ครับ
ตานีกับหัวเมาต้นมัน แรกๆหนูเข้าใจว่ามันเหมือนกัน แต่พอมาปลูกมันก็แยกออกมา มันก็เหมือนน้ำว้า
มันเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศกับสายพันธุ์ไทยใช่ไหมแล้วก็
ใช่แต่อันเนี้ยถ้าหัวเมาแดงนี่จะแยกได้เลย
ราคาต่างกันมาก
เพราะมันต้นสีแดง
อืม
แต่ก็อีกแหละ ถ้าไม่ชัวร์ก็จะเหมือน อันนี้กล้วยนาคค่ะ เหมือนกันนะคะนี่
ครับ
อันนี้กล้วยนาค ก็จะเหมือนกันกับต้นนั้น
อืม
ถ้าดูไม่ออกก็จะว่ามันเหมือนกัน แต่มันก็จะต่างกันที่ก้านและก็สี อันนั้นอาจจะแดงจัดกว่า แต่อันนี้จะแดงแดงไม่มาก
อืม
ส่วนต้นนั้นก็จะเป็นกล้วยแดงมาลีค่ะ ก็ยังเหมือนกันอีกกับต้นนี้
อ๋อนี่เลยฮะ
ใช่ค่ะ แต่เราจะดูที่ใบ ถ้าเป็นกล้วยนาคเนี่ยจะ
แดงมาเลย
ยาวๆเรียวๆ
ผมพยายามจับให้แบบ <laughs> นิ่มนวลนิดนะครับเดี๋ยวกลัวใบเขาแตก
แต่อันนี้ก็จะเป็นใบทรงมน แต่ก็อีกแหละ ถ้าว่าสายพันธุ์ไม่ชัวร์มันก็จะเป็นว้าค่อมเอ้ยมันก็จะเป็น หน้าค่อม เพราะว่าหน้าค่อมก็ทรงใบแบบนี้เหมือนกัน มันต้องเลยต้องดูที่เครดิตคนขายด้วย กว่าเราจะซื้อมาได้
จะได้สายพันธุ์ที่ตรงความต้องการนะฮะตรงกับราคาที่จ่ายไป
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็น้ำว้าด่างที่อาจารย์ยืนอยู่นี่
ครับ
น้ำว้าพื้นบ้านด่างต้นนี้
อ๋อตัวนี้นะครับ
ถ้าด่างไม่เยอะก็ขาย15,000
อืม
แต่ถ้าลายจัดๆก็35,000 แต่หมื่นถอยไม่ค่อยมี
ก็เท่าที่ดูฟังมานี่ราคานี่ไม่ต่ำกว่าหมื่นทุกต้นนะ
ไม่ค่ะไม่ต่ำมีแต่หน่อเขียวหน่อเขียวไปลุ้นด่าง
ไม่ต่ำกว่าหมื่นทุกต้น
ของหนูก็มีหน่อเขียวลุ้นด่างค่ะเดี๋ยวพาไปดูมันด่างแล้ว
ครับ
คือซื้อได้ต้นละ3-4 พัน 5,000แต่ว่าต้องดูเครดิตคนขายว่ามันมาจากแม่ด่างจริงไหม
อืมเชิญครับเชิญครับ
อย่างต้นนี้ค่ะเทพนมเขียวที่มาจากแม่ด่างพอเรามาปลูกเนี่ยค่ะเริ่มด่างแล้วเนี่ย ด่างที่หน่อมัน
สามหน่อแล้วตอนนี้ สี่หน่อ
4 5 6แล้วค่ะ
ห้าหกแล้ว
เนี่ยมันเริ่มด่างแล้ว อันนี้คือซื้อหน่อเขียวมานะคะ
อ่า
นี่เริ่มด่างแล้ว ใบนี้ก็ด่าง
ต้นนี้กี่ปีครับอายุ
ต้นนี้น่าจะประมาณ 6-7 เดือนเนี่ยค่ะ
6-7 เดือนนี่นะฮะ
ค่ะ
จากหน่อเล็กๆเป็นต้นใหญ่ๆนี่นะ
รับมาหน่อประมาณนี้หน่อใบดาบ
อ๋อ
ถ้าอย่างเงี้ยต้องพร้อมขยายแล้วค่ะใบดาบ
อืม วิธีขยายก็คือขุดแยกหน่อธรรมดานี่แหละ
ขุดแยกหน่อธรรมดาก็เช็คหนอนกอ
อืม
เช็คหนอนกอถ้าหน้านี้ก็ทาปูนแดง
ล้าง
กันเชื้อรา
กันเชื้อราหน่อย
ค่ะ แต่ว่าส่วนมากหนูก็ไม่ได้ใช้หรอก
อืม อืม
มีแต่วิธีธรรมชาติค่ะอันนี้ก็ธรรมชาติอย่างเดียว
ครับ
เน้นใบก้ามปูปีนี้ว่าจะเปิดรับซื้อใบก้ามปูอยู่ กับสมาชิก
อืม
อันนี้ซื้อมาโล30 บาท รวมค่าส่ง
ต้นนี้ฮะ
ไม่ค่ะไอใบก้ามปูที่เอามาใส่
อืมอ๋อปุ๋ยนะ
นี่ ใส่ใบก้ามปู
อืม
อันนี้ถ้าเทียบกับปุ๋ยเคมีก็เทียบเท่ากับเคมีกับยูเรีย
เอาเข้าอยู่เรือนะเร่งใบ เน้นใบเน้นต้น
ให้ออกซิเจน
ก็คือไม้ด่างพวกนี้เราไม่ค่อยเน้นเรื่องของ ผลใช่ไหมครับ
ผลนี่
ราคาอยู่ที่ใบมากกว่าใช่ไหม
ไม่ได้ขายเลยค่ะแจกชิมอย่างเดียวหนู
อ๋อครับ
แจกให้ชิม
ออกก็ได้ไม่ออกก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
ไม่เป็นไรขอให้มันสายพันธุ์มันชัวร์ก็คือขายได้
อืม
บางสวนถ้าเครดิตไม่ ไอ้นี่จริงๆก็รอให้ออกลูกอยู่ที่สวนถึงจะขายหน่อได้ แต่ของหนูส่วนมากหนูจะรับมาจากคนที่มีเครดิต
ครับ
เพราะว่าอย่างกล้วย เอเนี่ยคือรับมา จากสวนที่มีเครดิต200,000นี่ไม่ต่อรองสักบาท เพราะว่า หนูสามารถขายหน่อได้ในตอนที่มันยังไม่ออกลูก เพราะว่าสายพันธุ์มันชัวร์ไปดูต้นมาแล้วไปดูลูกมาแล้วไปดูกับตาว่าขุดออกมาจากเง่านั้นแท้แน่นอน
อืม ครับอืม
<laughs> ก็ขายได้มีหน่อก็ขายได้เลย ของเจยุ้ยนี่แกจะเป็น เจ้าแม่โซนใต้เลยค่ะ
อ๋อคือรู้จักกันทั่วประเทศแหละ
รู้จักหมดนะคะ
ครับ
อย่างกล้วยหนูหายนี่ถามว่าทำไมหนูถึงรู้ว่าใครเอาไป
อืม
ก็มันมีคนโพสต์ลงกลุ่ม
อืมโพสต์ขาย
คือ ใช่ค่ะแต่ว่าเราจำได้ค่ะอาจารย์จำได้ว่าลายนี้เป็นของเรา
อืม
คนก็บอกว่าทำไมถึงจะไปจำได้ มันจำได้เพราะว่าความโดดเด่นของลายกล้วยแต่ละสวนมันไม่เหมือนกัน
อืม
มันไม่เหมือนกันจริงๆค่ะ ยิ่งเราอยู่กับมันเราทำนี่เราจะรู้เลยว่าลายนี้มันจะมีอัตลักษณ์ไปยังไง
อืม
มันก็เลยจำได้ มันก็เลยรู้ว่า ก็เลยถามไปว่าเขาซื้อมาจากไหน เราก็เลยรู้ว่าใครเป็นคนเอาไป แต่เราก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรถึงพอที่จะ ต้องตาม
อืม
ก็เลยว่าก็ถือว่าทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจไป
<chuckles>
คิดแค่นั้น
คิดเพื่อความสบายใจปล่อยวาง
ไม่สบายใจค่ะ ถ้าคิดแบบนั้นก็สบายใจ
อืมปล่อยวาง
แล้วแต่ก็ดีนะคะ วันนั้นมันหายไปประมาณ400,000 กว่า
ทำให้เราป้องกันมากขึ้นใช่ไหมครับ
ป้องกันนี่ จะป้องกันแต่ว่ามันรอช่าง จะติดกล้องตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่ารอช่างทีนี้
อืม อืม
พอมันหาย ราคากล้วยแดงก็พุ่งเลยค่ะทีนี้ ก็เหมือนแบบว่า
อืม
มันหายไปเหมือนมันมาเพิ่มให้เรา
ทุกขลาภนะ
ใช่ค่ะ ทุกขลาภเลย
<chuckles> ทุกขลาภ
เมื่อก่อนแดงอินโดหนูเริ่มต้นเนี่ย หนูปลูกไว้ตรงเนี้ยแดงอินโด ทีเนี้ยก่อนที่เขาจะมาขโมย2 วัน
อืม
หนูดูว่ามันรู้สึกว่ามันโทรม มันรากมันช็อตอะไรเนี่ย หนูก็เลยย้ายขึ้นกระถาง แต่เป้าประสงค์เขาจะมาเอากล้วยแดงอินโด แต่มันไม่หายเพราะว่าหนูย้ายขึ้นไปอยู่โน่น
อืม
พอนั่นก็แรกๆขายหน่อละ40,000
ครับ
พอหลังจากกล้วยหายหนูก็สตาร์ท60,000 70,000 ตอนนี้สตาร์ท100,000ยังไม่พอขาย
อืม
แล้วก็มา200,000 300,000 แต่บางสวนที่เขาลายสวยๆเขาก็ไป ต้นเล็กๆก็ไปเป็นล้านแล้วค่ะ
อืม
แต่หนูก็ว่าหนูขาย4 ต้นล้านหนึ่งหรือว่า3 ต้นล้านหนึ่งก็โอเคอยู่ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรถึงจะได้แบบนี้เนาะ
โอเคครับ <chuckles>
ในช่วงที่แบบว่ายุคเศรษฐกิจแบบนี้
ใช่
เรายังมีในความโชคร้ายเราก็มีความโชคดีอยู่ อันนี้ราคากล้วยด่างนี่พุ่งตอนโควิดรอบ3นะ
อืม
โควิดรอบ3นี่พุ่งเลย
คือผมมองว่าเป็นวิสัยทัศน์ของคุณโสภาหมื่นแก้วที่ เอากล้วยงาช้างมาปลูกที่แรก แล้วก็มีนโยบายว่าจะดำเนินการตรงเนี้ยกับกล้วยสายพันธุ์แปลกใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ไม่คาดคิดว่ากระแสจะมาขนาดนี้
ไม่เคยคิดว่าจะ มีวันนี้ค่ะ
จะแรงขนาดนี้นะครับ
จากที่แบบว่าหนูเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่น คนอื่นเนี่ยเขาปลูกกล้วยหรือปลูกอะไรก็ตามเขาจะมุ่งเป้าขายผลผลิต
อืม อืม
แต่หนูเป็นคนที่ชอบแจกผลผลิตแต่ขายต้นพันธุ์ หนูก็เลยคิดไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
อย่างมะเม่านี่ ลูกมันออกมาหนูก็ปล่อยคนเก็บกิน แต่ว่าหนูตอนขายอะตอนกิ่งละพันกิ่งละ2,000ตอนต้นใหญ่เลยค่ะต้นเท่าแขนเท่าขาก็ตอน แล้วก็มองว่ากล้วยนี่ บางคนบอกว่า ปลูก ไม่อยากแยกหน่อ เพราะว่ารอเอาลูกที่มันเต่งตึง แต่เราก็ต้องมารู้อีกว่าเราเนี่ยจะปลูกเอาลูกหรือจะปลูกเอาหน่อ
อืม
แต่หนูบอกเลยว่ากล้วยเครือหนึ่งเนี่ยออกมาเนี่ยเรารอทั้งปีนี่ไม่เกิน300แต่หนูปลูกกล้วยหนูแยกเอาหน่อ
เอาหน่อ อืมแยกหน่อ
2 เดือน 3 เดือนแยกได้ทีหนึ่ง
ขาย อืม
กอหนึ่งก็ประมาณ แยกได้ประมาณ10หน่อ15หน่อก่อนที่มันจะออกลูก
ครับ
แล้วลูกมันจะออกมาเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
มันก็เลยเป็นที่มาของการที่กล้วยหนูนี่หนูปลูกขายหน่อแล้วกล้วยหนูมันลูกเล็กมันตกเกรดไปขายเป็นหวีไปวางไม่มีใครจับของหนูแน่นอนถ้าไม่บอกกล้วยอินทรีย์นะ
อืม
แต่ถ้าบอกกล้วยอินทรีย์หนูก็ present ขายของหนูได้ไปเรื่อย แต่ถ้าคนส่วนใหญ่ที่เขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องสุขภาพนี่เขาไม่จับนะกล้วยหนูเพราะว่าหนูแยกหน่อมันซะจนลูกมันไม่ตึงมันเลยเป็นที่มาของการแปรรูปโดยใช้นวัตกรรม
เป็น ครับพูดถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ การทำกล้วยผงนะครับ ในลายของการธุรกิจนะที่จะเป็นแปรรูปนะในการใช้ความรู้ทางนวัตกรรมต่อยอด จะมีหน่วยงานภาค รัฐนะครับ
ภาครัฐ
มาส่งเสริมเรื่องของโรงตากบ้างอะไรบ้างนะครับ ทางด้านหลังนะครับ เดี๋ยวพบกันครับในช่วงต่อไปครับในเรื่องของการ นวัตกรรมการเกษตรนะครับ เรื่องของการทำกล้วยผงนะครับของ ไร่เขยลาหมื่นแก้วครับสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวพบกันครับ